บ่ใหญ่ปานใดมันก็ยังพอไข่แล้วมันได้เลย เริ่มลงหัวจ่อย <laughs> หญ้ามันก็แล่นั่นโน่ปลาหญ้ามันเลยเป็นหัวโอ้ย ขาวจนพร ตัวอยู่นะ ไม่หลุด เอ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆเท่านี้ อีเละอะไรอยู่ เอาจังไดจังไดแต่หัวใหญ่ๆแท้นี่เห็นบ่นี่ เอ้ยหัวมันตาสะอ่อน ข้าเงาใหม่ เป็นหัวกับเป็นอีหลีเลยเนาะ มึงนี่บอกปั้นใด สับย่างก่อน หัวพ่อลุนๆบ่ปั้นใดปลานี่ บ่พ่อได้ปนปานใดดอกมือนี่ ออกมาบ่ อะบ่ได้ เอ๊ะอะเอาออกมาเบิ่งอะมันใหญ่ปานใดอะน่ะโอ้ อะ อีกหัวหนึ่งติ สีหน้ากว่าๆมันซับละติ อุ้ยดากหาย
จุก
ไปหมองใหม่ มันเป็นจังใดนี่ ปาด
มันหนาโหดปานนั้น
มาถึงมาถึงคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หลาย มื้อนี้พลเมืองหลาย
ใช่เนาะ
อ้อมกอไผ่พี่น้องตำมวนคักมื้อนี้ ผู้สโลก็สโล หมาก็มานอนเผาคนโอ้ยจะเป็น หาเครือมันให้เจ้าของบ่หมานี่ เอาหาเครือหาเครือ
ลูกเนี่ยไปหยังจังนอนคักนอนแน่แท้เย็นนี่
<laughs> มือนั้นผ่านมามือ ยังด่ามาอยู่เบิดมือหนึ่ง
ลุก
มือหนึ่ง เอาน้ำหมด
ลุกไปเลยออกไปปุ่น
เอาน้ำหมดมาลุกขึ้นเลย มันขีนมองคุณมันเนาะ
บอกว่าเราขุดมา
มันขีนมองคุณมันตัวเนาะ สถานที่หมองนี้คือเป็นตาขุดหมวนเนาะเป็นตาลงหัวพุ่นได้ยายนู่นโจโกเขาไปหาผลเนี่ยยาย
โอ้ยเดี๋ยวหมาน้ำมูในเถาะหมูใดมีแต่ห้วยไงจักเขาได้มือ
เออนะ อืม
นี่ก็หาหาไปเห็นแล้ว
เมื่อวาน
อืม ก็ติดคนดังก่อน
ไป
อืม ได้บ่หัวนี่มองหัน
หัวไปไง
ติงมันไปฝุ่นอยู่ฝุ่น
บอมันลงหัวเหรอตัว
นะ
อืม
พอลุ่นอยู่เด้
บ่
เฮ้ยอย่าว่าพ่อรุ่นค่ะ
งานนั่น
พอลุ่นป้านั่นละ
นั่นเด้มันก็ปูอยู่ได้นะ
ลอกแค่แหละ
ให้แดดส่องลงมาในหยังเปิดผักกังนะเปีย
เฮ้ยตัวนั้นว่าแหงซองเดี๋ยวไปเห็นแม่หยังพ่อย่าง
นะ
แดดมาถึงคันมือๆจังสียังหวานอยู่
คนตัวนั่งเผาเตโม
ถ้าแดดมาปุ๊บ
เหลือมบ่เห็นหู
มันสิ กระทบกันเลยบัด
นะ
อืม มันแดดมันซอง
แดดมันซองมันกระทบ
ไปตัวพี่น้อง มันสโลเครือมันพี่น้องเอ้ย เครือมันมีแต่ใหญ่ๆดำๆขาดลาดอีลิทอยู่นั่น มาลุ่นมึงหัวสิหลายๆปานใดนี่ ลงหัวจุก เออมันลงหัวใหญ่เด้อ มันมองเป็นหัวดีๆผัด บ่อันนี้ เว้ยโอ้ย <laughs> เอ้ย แต่กระจายกันไปคนละทีละทางมันนี่ยามบ่าย เท่านึงแล้วก็ไปใส่บุญนี่ตกใส่ละบุญแตกกันไปไผบูมาเล่น หัวขึ้นโคกนะ หัวผู โอ้ย หัวหล่อนๆเรียกว่าแม่นหัวหนึ่งติปุ่น มันหัวโขกปลาหน่อยพี่น้อง ไปหาเป่าไม้นะ ไปหลอบมึงมูเพิ่น เด็ดเนี่ย โง่ไปไกลเด้ อยู่พี่อยู่พี่ ห่วย ไปสิตำดำเสียม
ยางแกน
ลุ่นคักบ่ลุ่นคักกับเบิ้งเด้อพี่น้อง เบิ่งหัวมันใหญ่เนี่ยพี่น้อง หัวมันใหญ่ <laughs> เอ้ยนี่คู่มัน ใส่แต่จักหัวคุ้มนี่ ปาด
มีแต่คุ้มเดียววัน
อีพลอยแม่กู อีพลอยแม่กู
เหี่ยงกันเลยนี่
ใส่
นี่สี่หัวกับตัวนั้น
อุ้ยอีพลอยแม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสียเอาขึ้นมาให้เบิ่งแล้ววะ
นี่
นี่อย่างนั้น
อุ้ยเลี้ยงกันสินะ อุ้ยเลี้ยงกันอย่างสิเลยแล้ววะ อีพ่ออีแม่คุ้มนี่พี่น้อง
นี่
อุ้ย
นี่หัวนี่ หัวนี่ทับหัวนี่ไว้
โอ้
เอาว่าแต่หัวเดียว
ปาดมาเบิ่งเป็นขวัญตาซื่อๆดอกพี่น้องก็ของบ่พอดอกหัวใหญ่ปานนี้ <laughs> เอ้ยบ่มันบ่ได้ใหญ่กำนี่
พอไปละเด้
อีพ่ออีแม่กันพี่น้อง มาลุ่นมาลุ่นขุมเดียวมาวันนี้ นอนสางลางอยู่แม่อีพ่ออีแม่กันเอ่ย ฮึบฮึบฮึบ
ฮักบ่
ฮึบใหญ่ฮักเด้อ
นั่นละเฮาลุ่นอยู่นี่
เอางามๆ เอากลดากมันไว้เจ้าอยังงัดตะเลือดเอาดากให้ลวงก่อน
กุดเมื่อยแล้วล่ะ
<laughs> อีพ่ออีแม่กัน
หมดแต่น้อยกับพองนั่น
รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น
นี่ขนาดบ่เบิดได้พี่อยู่พี่ก็มี
พุ่น
เฮ้ยหมดแต่น้อย
เอาต้นนั้นก็ตั้งหากตีนั่นหัวมัน
คุ้มเดียวกันนี่ละบนนี้ละ
โอ้
ขุดหัวหนึ่งหัวแหลกโยนออกไป
โอ้ยอีพ่ออีแม่ป๊าดพี่น้อง จะขีดเนาะนี่เนาะ พ่ออีแม่กูเอ้ย
ของยายปอม8 ขีดคือสิใหญ่คักเนาะ
เออใหญ่คักแต่ตัวนี้มัน เอา ข่อยกล้าว่าบ่เกิน3 ขีดมา
ถ้าเป็ดผิดแล้ว
พ่ออีแม่กันพี่น้องจ้ะ
8 ขีดสิซ้ำใด
8 ขีดสิซ้ำใดตัวนี้แค่3 ขีด ประมาณ3 ขีด
นี่ตัวนี้มันอยู่ทางเทิง
ปื้ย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 
นี่ตัวนี้ทางเทิงจังซี่
สอนกันแบบนั้นแม่นบ่เฉพาะไปต่อยดากมันออกเนาะ
กะเฮาซับบ่เห็นมันเนาะเฮาก็ขุดปกติขุดซาวเนาะ
แค่ผงกัวไผ่พี่น้อง นี่ผงกัวไผ่ผงเดียว
อยากได้หัวใหญ่เด่นก็ไผเด้อ
ใส่ทางนั้น ทางนั้นหิวออกมายัง
พุ่นอยู่ต้องเอาบ่นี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 ่ก็มา
นี่นี่
โอ้ยติงเป็น
นี่ขุดให้
นี่นี่นี่
สนันพันเพื่อนจ้ะ
ป้ายมันเขาดึงหุ่น ตะกกมันอยู่บันได
ที่ เนี่ยประภามาขุดให้อยู่นี่มันขุมไหน
เฮ้ยคุดกันเป็นตะมวนคักพี่น้องมือนี่มันคักมือนี่ อีพ่ออีแม่
โอ้ยเสียมเสียมเสียม
ปาดได้เสียมผัวใหญ่มาด้วยทางสโลหัวมันใหญ่พี่น้อง
คือเสียมก็คือมัน
ปื้ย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 
ให้มันใหญ่จังซั่นแหละ นั่นนั่นนั่น
ใส่แน่ๆ ตัวนั้น
นี่
ปาดผู้เดพุ่น
นี่
พุ่นพุ่นกล้องเต็มอยู่พุ่น
มุนกับพองนั่น
ซับกับปั้นนั้น
นี่นี่นี่ นี่ตัวนี้หัวนี่
เสียบออกจากมองใดบุญเนี่ย
บ่แม่น
ปาด
นี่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  นี่
ออกจากผานมัน
นี่
โดยทางได้เสียมผัวใหญ่
มาเสียบกับผ้ามา
หมดตัวน้อยตอย
หาอยู่
ปาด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 พี่น้อง มันแห้ง พุ่น
ลงของ
พุ่นลงของพิสนันอยู่ทางนั้นเสียนมันคือกันทางนั้น ของเฒ่านี่ หัวกลมๆ มีแต่หัวกำลังพอดีพอดี ฮอดค่ำก็สิหมานดอกนะ